โจทย์ข้อนี้คิดยังไงมาดูคำตอบในคลิปนี้เลยครับ และถ้าน้องอยากจะหาว่า y ตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะลูกให้น้องคิดตรงๆเลยค่ะนั่นก็คือกระจายกำลังสองสมบูรณ์ที่ซ้ายมือนะครับและถ้าน้องมีหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะลูกตัวนี้น้องกระจายได้เป็นหน้ากำลังสองนะครับบวกกับสองหน้าหลังแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองนะคะเสร็จแล้วน้องได้ตัวนี้เท่ากับขวามือแล้วขวามือก็คือ ยี่สิบเจ็ด y นะฮะแล้วพอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บน้องก็คิดซ้ายมือต่อไปเลยค่ะตรงๆเลยลูก สอง y ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ก็คือ สี่ y square นะครับบวกกับสองคูณ สอง y คูณสามนะครับน้องคูณตัวนี้ได้ สิบสอง y นะลูกแล้วบวกกับสามกำลังสองก็คือเก้านะครับน้องได้ตัวนี้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด y แล้วอี ยี่สิบเจ็ด y บวกอยู่ตัวเองก็ย้ายมาลบนะลูกน้องจะได้ทันทีว่าขวามือของเราจะเหลือศูนย์นะคะแล้วพอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บน้องก็คิดเลขต่อค่ะลูกเป็น สี่ y square นะครับบวก สิบสอง y ลบ ยี่สิบเจ็ด y ก็คือลบ สิบห้า y นะลูกแล้วก็บวกเก้าตัวนี้เท่ากับศูนย์นะคะแต่แล้วน้องก็แยกวงเล็บที่ซ้ายมือเลยค่ะ สี่ y square ลบ สิบห้า y บวกเก้านะครับ สี่ y square น้องแยกได้เป็น สี่ y คูณ y นะครับบวกเก้าน้องแยกได้เป็นลบสามคูณลบสามนะครับแล้วถ้าเกิดน้องเอาใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลนะฮะน้องแยกตัวนี้เป็นลบ สิบห้า y พอดีฉะนั้นการแยกวงเล็บของเราถูกต้องนะลูกแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องจะหาว่า y เป็นเท่าไหร่จับวงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ค่ะน้องได้ y เท่ากับสามส่วนสี่จับวงเล็บสองเท่ากับศูนย์ค่ะน้องได้ y เท่ากับสามนะครับงั้นน้องได้ทันทีค่ะลูกว่า y ของเราจะเท่ากับสองตัวนี้นั่นเอง